สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กฎหมายสายตรง กับชาญวิทย์ สีหตุลานนท์ นักคิดออนไลน์ มือกฎหมายหัวใจศิลปินเพื่อนแท้ของท่านครับ วันนี้มาส่องกล้องกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ปีพ.ศ. 2535 กันนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก หากท่านหรือญาติพี่น้องได้รับอุบัติเหตุจากรถ จนบาดเจ็บ พิการแขนขาหัก หรือล้มตาย ในขณะที่ท่านอยู่ในรถ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสาร หรือรถประเภทอื่นใด หรืออยู่ดีๆก็มีรถแล่นมาชน ถ้ารถยนต์โดยสาร หรือรถคันที่ขับมาชนนั้น ไม่ได้ทำประกันภัยอะไรไว้เลย หรือทำประกันภัยไว้ แต่ขาดต่ออายุกรมธรรม์หรือไม่ได้ต่อสัญญาประกันภัย และเจ้าของรถดังกล่าว ไม่ใส่ใจ ไม่นำพา ไม่รับผิดชอบ ไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายอย่างใดๆ หรือถูกรถชนแล้วหนี หรือไม่รู้ว่ารถผีคันใดมันขับมาชนก็ตาม ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ท่านสามารถไปขอรับค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น ไม่เกิน 80,000 บาท จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ ที่สำนักงานประกันภัย หรือที่เรียกว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือที่เรียกย่อๆว่าสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ถ้าบาดเจ็บจนแขนขาขาดไปเลย ก็สามารถขอรับเงินทดแทนการสูญเสียอวัยวะตามความสูญเสียที่แท้จริงไม่เกิน 300,000 บาท ได้ด้วยนะครับ หรือถ้าทุพพลภาพอย่างถาวรตลอดชีวิต หรือเคราะห์ร้ายถึงกับเสียชีวิต ท่านหรือทายาทแล้วแต่กรณี มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนการสูญเสียชีวิตไม่เกิน 300,000 บาทได้ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก สิทธิประโยชน์เหล่านี้เราจะต้องรู้และจะต้องใช้สิทธิของตน ให้ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ทุกครั้งที่เกิดเหตุขึ้น พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก โปรดกดไลค์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่พลาดกฎหมายใหม่ๆ ในอันดับต่อๆไปนะครับ
Okay. Yeah.
สำหรับวันนี้กฎหมายสายตรง โดยชาญวิทย์ สีหตุลานนท์ ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ